อด นี่นะครับ วันนี้มาเจอบุญรอดนะ บุญรอดมากินข้าว มาบุญรอดมา บุญรอดมา เอ้าบุญรอด บุญรอดเหมือนตาบอดข้างนึง บุญรอดมานี่ดิเออตามันฟางน่ะ
ฟังฟาง มันมาแล้วเดี๋ยวแกง มาลูกมา ไม่ทำน้องนะ
นี่นั้นบุญรอดเหมือนตาบอดข้างหนึ่งจริงๆเนี่ยฝั่งซ้ายมือ
เขาก็ไม่กิน อ้วนขึ้นทุกเลยบุญรอดอะ
ตาเขาฟางๆขาวๆเออบุญรอดโดนอะไรมา ใช่เดี๋ยวตามันบอด
คางคกหรือว่าอะไร
ตามันบอดใช่ มา
เขาไม่กินข้าวนะ
ไหนมาดิ อ้าว บุญรอดมา มาดูดิ มาดู
หนมพอหนมให้สิ ยางคางคกหรือว่า
เออเนี่ยใช่ตาเออตามันบอดขาวยา
ว่า
ไหนบุญรอดมาดูใกล้ดิ มา <laughs> กินขนมกินขนม <laughs> มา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  มาสิ มา ตาไม่เอา นี่ตาเขาขาวไปแล้วอ่ะ ไป